แท้ดูยังไงคือแท้ดูให้เก่าเกิน100 ปี แค่นั้นเอง พอเราดูนะ เก่าเกิน100 ปีแล้วรู้เอกลักษณ์พิมพ์ ว่าเอกลักษณ์พิมพ์ของปู่ศุขอะเป็นยังไง องค์เนี้ย สำหรับผมที่จะบอกกับคนที่สะสมนะ น่าใช้กว่าตะกั่ว น่าใช้กว่าทองผสม
เก่าและ
ดีกว่ายังไงจะเล่าให้ฟังเลยว่า ชินเนี่ย ปู่บุญหรือปู่ศุขพระเกจิที่สามารถทำพระเนื้อชินได้ไม่ใช่ว่าท่านผสมเองนะครับ ให้สมัยนี้ยังผสมเนื้อชินให้เป็นชินแบบนี้ไม่ได้เลย ท่านคือเอาพระกรุเก่าที่แตกหัก มาหลอมแล้วเท แน่นอนครับ ใช้สมัยนี้ผสมเนื้อชินก็ไม่มีใครผสมได้ก็เลยทำเกได้แต่ตะกั่ว นะฮะและการที่เอาพระกุเก่ามานะหลอมเทเนี่ย จำนวนน่ะ มีได้เท่าที่เศษพระกุที่เป็นมวลสารนั้นจะมีมากมีน้อย ประกอบกับคุณวิเศษของพระกุแตกหักเนี่ยคือเขาเสกมาแล้วโดยพระฤาษี เขาเสกมาแล้วโดยพระฤาษีเขาผ่านพิธีกรรมมาตั้งแต่ 400-500 ปีที่แล้ว นะครับ ดังนั้นมวลสารวิเศษ พิธีกรรมวิเศษเลิกยามวิเศษ ผมจึงบอกว่าถ้าเทียบตะกั่วกับชินน่ะความหายากชินหายากกว่าในคุณสมบัติของคำว่าชินคือชินะแปลว่าชนะ ให้คุณไปไหนคุณก็จะชนะทุกคน ไม่ว่าคุณจะลงเลือกตั้งไม่ว่าคุณจะลงประมูลไม่ว่าคุณจะลงแข่งขันทางธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ชินชินะคือชนะ อันนี้เป็นชินเงิน ไม่ได้ชนะอย่างเดียว นี่มากมายด้วย ทรัพย์สินเงินทอง ดังนั้นการที่คุณจะได้แขวนพระหลวงปู่ศุขเนื้อชินเงินไม่ง่าย เพราะมีจำนวนน้อยเก๋คืนเพิ่มให้100,000เนื้อชินทำเก๋ไม่ได้ เก๋คืนเพิ่มให้100,000แขวนแบบนี้ถ้าใครเป็นคนใช้คุณพระคุณแขวนไปเลย นะครับ นี่
จารย์เก่งมากๆผมชอบพระเก่ามาตาดีจัดจัดจัดมาเลยครับรายการนี้ปู่ศึกถือว่าเป็นองค์ปฐมอีกองค์ซึ่งมีลูกศิษย์ที่มีชื่อหลายองค์
ต้องบอกว่าปู่ศุขเนี่ยถ้าเป็นมหาลัยพระเวทอ่ะก็คงจะเปรียบเสมือนจุฬา
2 นาทีพิพัฒน์มงคลใช่
ถ้าเปรียบเสมือนสำนักกังฟูก็คงจะต้องเป็นเส้าหลินนะ
ใช่ครับเก๋แบบนี้ทำไม่ได้สุดยอดเซียน
นี่องค์นี้ผมให้คุณแขวนไปเลยนะใครที่จะไปใช้คุณพระ ปู่ศุขเนื้อชินเงิน
ได้ใช้ของดีกันแล้ว2
2 นาที
นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดิน พิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ต้องบอกว่าแขวนแบบนี้ ไปลองพุทธคุณกันดู
มา
เก๋คืนเพิ่มให้100,000แบบนี้คือปิดประตูเก๋แล้วเนื้อชินเงิน แล้วดูดิครับพิมพ์นิยมสุดของท่านด้วยนะ เจอทองผสมเอาทองผสมเนี่ย องค์ละล้านใช่ไหม10 องค์ยังไม่เจอชินองค์หนึ่งเลย ตะกั่วเนี่ย100 องค์ยังไม่เจอชินเงินองค์หนึ่งเลยครับ
ต้องตลับทองเท่านั้นมาที่ 30,000 บาทมาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ แท้ธรรมชาติเดิมๆมีสไตล์อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 50,000 บาทแล้ว
อันนี้คือไม่ต้องไปขยับทีละพันสองพันเลย อันนี้คนที่อยากแขวนปู่ศุขนี่มาแบบปังปังปังตูมตูมตูม
ทะลุแสนแน่
ผมบอกเลยครับราคากลางไม่มีแต่อันเนี้ยถ้าคุณจะเสียตังค์ซื้อทองผสมเป็นล้านพิมพ์นิยมประภามณฑลอันนี้น้อยกว่าทองผสมคุณจะเสีย 3-4 แสนซื้อเนื้อตะกั่วประภามณฑลอันนี้ นะมีน้อยกว่าและในตัวของมวลสารอันนี้คือฤาษีเขาเสกมาแล้วครับ
มาที่ 52,000 บาทมาที่ 55,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 55,000 บาทครับดูง่ายเฉียวแท้แน่นอน มาที่ 57,000 บาทแล้ว มาที่ 57,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับชิ้นแบบนี้เจาะรูแตกไหมครับ
แตก
มาที่ 60,000 บาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่
โอ้โห
60,000 บาทนะครับ
จะต้องบอกว่าปู่ศุของค์นี้คุณเสียตังค์ซื้อปู่ศุขไปใช้บารมีใช้พุทธคุณ ถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่ยอมจ่ายเป็นล้านเพื่อให้ได้ประภามณฑลรัศมีโอ้องค์นี้
อยู่ที่ 60,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 70,000 บาทมาที่ 70,000 บาทแล้วมาที่ 72,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 75,000 บาทแล้
คุยไม่รู้เรื่องแล้วกับองค์นี้ครับ
ว มาที่ 75,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 80,000 บาทแล้ว มาที่ 80,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 80,000 บาทแล้วที่พี่ยืนชื่น ปิดไปแล้ว
โอ้โหองค์นี้ นี่คือองค์ดาราอยู่ในหน้าจอของช่องสันขวานแล้วคลิปเนี้ยตัดบันทึกไว้ให้ครบคลิป
ปิดไปที่พี่ยืนชื่นนะครับ
ขอบคุณครับพี่อธิวัฒน์
80,000 บาท
ผมบอกเลยว่าให้ซื้อเนื้อทองผสมองค์ละล้านทองผสม10องค์ ยังไม่เจอเนื้อชินเงิน1องค์ นี่ให้ซื้อตะกั่วองค์ละ300,000 100องค์ยังไม่เจอชินเงิน1องค์เนื้อชินเงินแบบนี้คุณแขวนใช้นะ กุศโลบายของเนื้อชินเงินน่ะชินะนะชินชินะคือชนะ จะชนะในทุกการแข่งขันชนะในทุกสิ่งอย่างชนะเลือกตั้งชนะเลื่อนตำแหน่งชนะประมูลงานชนะในการทำธุรกิจ นะฮะแล้วชินเงิน นะครับมากด้วยทรัพย์สินเงินทอง แล้วพระเนื้อชินนับองค์ได้ คือพระกุแตกหักท่านได้มาเท่าใดก็เทได้เท่านั้นครับ
พี่ยืนชื่นบอกว่าสวัสดีครับพี
สวัสดี่ครับโอ้โหนี่เอาละครับเพื่อนๆ